พอเป็นก็เย็นใจ เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ใจบุญ เขาอยู่ในธุรกิจโทรคมนาคมมาก่อน ติดอันดับต้นๆของมหาเศรษฐีของเมืองไทย ถึงขนาดซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาไว้ใช้ เพื่อบินไปที่ต่างๆตามความต้องการได้ทันที แต่วันหนึ่ง เขาได้พบสัจธรรมเรื่องทางโลกเมื่อไปประชุมที่ต่างประเทศ เขาไปเห็นเครื่องบินเจ็ตของเพื่อน แล้วนึกเปรียบเทียบกับเครื่องบินของตนเอง เขาบอกว่าเครื่องบินของผมจะบินได้อย่างดีก็ในประเทศ แต่เครื่องบินเจ็ตของเพื่อนใหญ่กว่าตั้ง3เท่า และไม่ใช่แค่บินในประเทศ บินข้ามทวีปก็ได้ เขารู้สึกเศร้ามาก เพราะมองเห็นว่าที่ตัวเองมีนั้นสู้เพื่อนไม่ได้เลย เกิดบทสรุปขึ้นมาในชีวิต มีขนาดนี้แล้ว แต่เราก็ยังทุกข์อยู่อีกหรือ ต่อมาวันหนึ่ง เขาถูกคุกคามให้ขายธุรกิจ ถูกคุกคามหนักถึงขั้นความเป็นความตาย 5 โมงเย็นวันนั้น ขณะที่กำลังถูกคุกคามอย่างหนัก เขาบอกฝรั่ง คู่ค้าว่า รอสักครู่นะ ขอขึ้นไปทำวัดเย็นก่อน เพราะตามปกติที่บริษัทของเขามีการทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวัน วันนั้นเมื่อเขาขึ้นไปทำวัด สวดมนต์ นั่งสมาธิ พลันจิตก็สว่างโพล่งขึ้นมา จิตสอนจิตว่า คุณก็มีขนาดนี้แล้ว ทำไมยังมานั่งแบกความเครียด ไหนว่าทรัพย์สินสลึงคาร มันทำให้เรามีความสุข แล้วนี่มันทำอะไรกับคุณ พอจิตมันสอนจิตแบบนี้แล้ว จากนั้นเศรษฐีคนนี้ก็เดินลงมา และบอกฝรั่งคู่ค้าว่า ตกลง ผมจะขายธุรกิจให้คุณ ฝรั่งตกใจ เพราะขอซื้อมาเป็นปี แต่เขาก็ไม่เคยยอมขาย แต่วันนี้หายขึ้นไป10 นาที กลับลงมา ตัดสินใจบอกขายทันที ฝรั่งหายไป3 อาทิตย์ ยังไม่ติดต่อกลับมา เขาจึงโทรศัพท์ไปตามว่า ตกลงคุณจะซื้อธุรกิจของผมไหม ฝรั่งตอบ ซื้อ แต่พวกเรายังตกใจอยู่ คิดว่ามันเป็นเกมกลลวงอะไรหรือเปล่า ทำไมคุณถึงตัดสินใจขายให้ได้ง่ายดายแบบนี้ นักธุรกิจคนนี้ตอบว่า ไม่มีอะไรหรอก ผมรู้สึกว่า ผมต้องพอ เพราะถ้าผมทำต่อไป มันไม่จบแน่ นี่คือตัวอย่างของคนที่รู้จักพอ ถ้าเรารู้จักพอแล้ว ความสุขก็จะตามมา แต่ถ้าเราไม่รู้จักพอ ใจเราจะแห้งเกรียม ไม่มีความสุข ถึงจะมีเงินมากมายเท่าไหร่ ไม่รู้เท่าไหร่ ก็ยังเป็นทุกข์ เพราะยังต้องแสวงหาเงินมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบสนองความอยากอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความโลภหรือความอยากของคนนั้น ไม่ต่างอะไรกับไฟที่ยิ่งเติมเชื้อ แทนที่จะยิ่งอิ่ม ยิ่งพอ เปล่าเลย ยิ่งเติมเชื้อกับยิ่งรุกโพงมากขึ้น เพิ่มขึ้น มีกำลัง ไม่อิ่ม ไม่พอ ไม่จบ คนไม่รู้เท่าทันธรรมชาติของความโลภจึงถูกความโลภหลอกล่อให้หาเงินหาทองไม่จบไม่สิ้น ชีวิตนี้ทั้งชีวิตแทบไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นที่มีความหมาย เป็นได้อย่างดีก็แค่ทาสของความโลภคนหนึ่ง ซึ่งข้อดีมีอยู่เพียงว่าคุณมีเงินมากกว่าคนอื่น ชีวิตสะดวกสบายกว่าคนอื่น แล้วก็มีคำว่าเศรษฐี มหาเศรษฐี มาแปะอยู่ตรงหน้าชื่อ แต่ชีวิตของเรานั้นมีแก่นสารอยู่เพียงแค่นี้หรือ เราเกิดมาเพื่อหาเงิน ครอบครองเงิน ใช้เงิน ปั่นเงิน เงินต่อเงิน ตกเป็นทาสของเงิน ชีวิตของเราถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ แค่นั้นหรือ